สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ <laughs> นิวบีเอ็นสิพา จี้ปลาหมึกกินอยู่หลังบ้านชิฮ้วนๆแล้วบัดซิเนี่ย อันนิวบีเอ็นน่ะ ย้ำไปเมืองไทยกันซื้อมาไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อมาไว้หลายๆแล้วเฮามาใส่ตู้ฟรีซไว้เด้อ มาใส่อัน ใส่ตู้ฟรีซไว้ ยามเฮาสิกินเฮาก็เอามาย่าง ทอดในเรือนบ่ได้ มื้อนี้นิวบีเอ็นสิอั่นกินอัน ย่างปลาหมึกกับอันนึ่งข้าวเหนียว โดนๆกินเที่ยหนึ่งเด้อเนี่ยมันกินดูบ่ได้มันอันตรายตัวมันอ้วนพ่อแม่พี่น้องคะบ่แม่นหยังเด้ เฮ็ดกินแบบบ้านๆเฮาเลยเนาะค่ะเนาะ จี้ปลาหมึกกินแบบบ้านๆเลย ผัวก็บ่จ่มเด้เพราะว่ามันอยู่ข้างนอกบ้าน <laughs> นี่ผู้ใดมาอั่น นั่นนำเฮาเลยอ้อสุกแน่บ่สุกแน่ก็กินโลดสมัยเป็นเด็กน้อยยังกินดิบเนาะ เดี๋ยวเนาะนี่ เป็นเด็กน้อยอันอัน อิหยังก็หาบักอัน ที่ตัวแปลกๆก็มันก็จะกิน ปลาหมึกโลด ข้าวสิบ่เบิดหวดติเนาะห่านี่ <laughs> กินข้าวกับปลาหมึก อันความภูมิใจเด้ค่ะพี่น้องคะเนี่ยจี้ปลาหมึกอยู่เมืองนอกเนี่ย บ่แม่นหยังเด้ ถ่ายให้เบิ่งบ่ตัดต่อเนี่ย อันนั้นเฮ็ดในบ้านบ่ได้ดอกมันต้องมาเฮ็ดนอกบ้านจั่งซี้ล่ะเฮ็ดปลาหมึกเนี่ยโอ๊ย โทษๆๆๆ มันก็ตัวน้อยตัวนี้แหม มันเลยสิไหม้มือคนดอกน้อยโพดน่ะ ต้องทอดเนาะนี่เนาะ แต่มันทอดบ่ได้ดอกมันอยู่ในบ้าน ซึ่งบ่อยากกินทอดคือว่าล่ะ โอ๊ย สุกบ่สุกก็กินลงไป ยังว่าเป็นเด็กน้อยกินดิบอีหลี กับยำปลากระป๋อง อัน กับไข่ต้มโอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆนี่ล่ะจ้ะแนวแซ่บๆของคนอยู่ต่างแดน มันก็กินดูได้อยู่ดอกแต่มันอ้วนมันกินดูบ่ได้สาเหตุนั่น ข้าวเหนียวนั่นนะ แค่นี้ล่ะค่ะเพื่อพี่น้องค่ะเบิ่งอันนิ้วเบียนอัน จี้สุกแล้วแต่ว่าเอาได้แล้วมันเอาออกบ่ได้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ได้ปลาหมึกแห้งหลายเลยเด้อบาทชินี่ กินกับข้าวเหนียว โอ้แซ่บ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 บาทชินี่เฮ็ดจังไดฮะนี่ ข้าวเหนียวสุกไปฮะนี่ หลายเลยเด้อมาเด้อจ้าเด้อผู้ใดอยู่ต่างแดนมากินข้าวเหนียวกับปลาหมึกแห้งนำกันเด้อค่ะเด้อ โอเคแค่นี้ละค่ะ thank you หลายๆค่ะขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม New บี เอ็น Channel thank you บ๊ายบาย